สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาคุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับในช่วงนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่สำนักงานสกรประจำจังหวัดสงขลา จัดการแข่งขันกีฬาสกรชายแดนใต้เกมส์ระดับกลุ่มจังหวัดชายแดนภาคใต้ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ว่าที่ร้อยเอกวิสารปัญญชุนรองอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาสกรชายแดนใต้เกมส์ระดับกลุ่มจังหวัดชายแดนภาคใต้ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สนามกีฬาตินสูลานนท์ อำเภอเมืองสงขลา จังหวัดสงขลา ซึ่งจัดขึ้นโดยสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสงขลา ทั้งนี้ว่าที่ร้อยเอกวิสารปัญญชุนรองอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ได้มอบถ้วยรางวัลและเกียรติบัตรให้แก่ผู้ชนะการแข่งขันกีฬาประเภทต่างๆและการประกวดขบวนพาเหรด ซึ่งผลการแข่งขันกีฬาในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีดังนี้ หนึ่ง รางวัลชนะเลิศการแข่งขันฟุตบอลผู้บริหารบุคลากรได้แก่ทีม เอ สกรประจำจังหวัดปัตตานีและนราธิวาส สอง รางวัลชนะเลิศการแข่งขันฟุตบอลนักศึกษาชายได้แก่ สกรประจำจังหวัดนราธิวาส สาม รางวัลชนะเลิศการแข่งขันวิ่งกระสอบนักศึกษาชายได้แก่สกรประจำจังหวัดยะลา สี่ รางวัลชนะเลิศการแข่งขันวิ่งกระสอบนักศึกษาหญิงได้แก่สกรประจำจังหวัดสตูล ห้า รางวัลชนะเลิศการแข่งขันชักเกยอร์นักศึกษาชายได้แก่สกรประจำจังหวัดนราธิวาส หก รางวัลชนะเลิศการแข่งขันชักเกยอร์นักศึกษาหญิงได้แก่สกรประจำจังหวัดสตูลและ เจ็ด รางวัลชนะเลิศการประกวดขบวนพาเหรดได้แก่สกรประจำจังหวัดสงขลาค่ะ สำหรับการจัดการแข่งขันกีฬาสกรชายแดนใต้เกมส์ระดับกลุ่มจังหวัดชายแดนภาคใต้มีเป้าหมายเพื่อสร้างความรักความสามัคคีความมีน้ำใจนักกีฬาให้กับบุคลากรและนักศึกษาของสกรอีกทั้งยังเป็นกิจกรรมที่ตอบสนองต่อนโยบายในเรื่องของการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ทั้งนี้การจัดการแข่งขันกีฬาสกรชายแดนใต้เกมส์ระดับกลุ่มจังหวัดชายแดนภาคใต้ในปีต่อไปสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดยะลาจะเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันค่ะ